สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับ พี่น้องเนาะ แล้วก็พี่น้อง ติดตาม YouTube แล้วก็ ทุกคนทุกท่านเลยครับที่ได้ทำ YouTube ต่อไปประมวลก็เป็น ช่อง YouTube ทำใหม่อยู่ครับก็ยังสเปะสปะอยู่ครับพี่น้องเนาะ อันนี้มื้อนี้ผมมีพามาเบิ่ง ทุ่งนาครับคลองใส่ไก่นะครับ พี่น้องทุกคนนะครับ แบบว่าคนใดที่คิดอยากจะทำเป็นคลองไส้ไก่หรือว่าคลองลักน้ำพี่น้องก็คิดให้หนักนิดนึงนะครับเนาะ ทำไมจึงว่าเต้ามวนจึงว่าจังซั่นนะครับพี่น้องเพราะว่า คือปัญหามันเกิดกับตาประมวล ถ้าเว้นยกเว้นตาคนมีทุน ต่อยอดนะครับพี่น้องเนาะ ถ้ามีทุนต่อยอดนะครับเรามี น้ำเติมนะครับถ้าเป็นคลองไส้ไก่ถ้ามีน้ำเติมหรือว่าจะคุณจะทำยังไงก็สร้างถ้ามี ไอ้สระขนาดใหญ่ ก็ได้แต่ว่าคุณต้องคิดให้หนักนิดนึงนะครับถ้าคุณจะทำ ไอ้โคกหนองนาหรือว่าหนองนาโมเดลนะครับพี่น้อง คุณต้องมีทุนแต่ถ้าคุณบ่มีทุนตั้งแต่1ไร่2ไร่3ไร่ขึ้นไปนะครับถึง5ไร่นะครับพี่น้อง คุณต้องวางแผนให้ดีเลยครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมมีให้เบิ่งคลองใส่ไก่ของผมนะครับปัญหาคือเกิดจากตรงไหนนะครับ คือเราไม่มีทุนนะครับถ้าบ่มีทุนแล้วบ่มีน้ำเติมกันเรียบร้อยนะครับพี่น้อง คลองไส้ไก่นะครับพี่น้องหรือว่าคลองลัดน้ำนะครับพี่น้องเนาะ ครับอันนี้ฝรั่งผมปลูกไว้นะครับพี่น้องอันนี้ปัญหาคือเกิดขึ้นแล้วครับไม่มีน้ำรดนะครับไม่มีน้ำหดนะครับเพราะว่าไกลจากน้ำแหล่งน้ำนะครับพี่น้อง แต่น้ำเขาจะ อันนี้เป็นหนองสาธารณะนะครับที่เห็นคู่อยู่นี่ครับแต่ว่าผมบ่มีทุนที่จะเอาน้ำมาเติมในคลองได้นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นคลองลักน้ำหรือว่าคลองไส้ไก่ของผมนะครับพี่น้อง ปัญหาปีนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ นี่แหละโครงการของผู้ว่าเพิ่นเฮ็ดให้แต่ว่าเราไม่มีทุนที่จะต่อยอดนะครับพี่น้องเนาะ โครงการเพิ่นดีครับดีมากๆแต่ว่าปัญหาของเรานั้นคือเราไม่มีเงินต่อยอดพูดง่ายๆไปไม่มีทุนต่อยอด มันก็เลยประสบปัญหาคือ ไม่มีน้ำเติมนะครับหน้าแล้งมาจะแห้งหมดเลยครับ แห้งหมดนะครับพี่น้องเนาะอันนี้ปัญหา ที่เกิดขึ้นกับของผมเองนะครับพี่น้องแล้วก็ ต้นยางนานะครับต้นกล้วยนะครับแล้วก็ ผลไม้คือฝรั่งนะครับผมปลูกไว้นี่บ่มีน้ำรดแต่ยังดีผมเอาฟางปลูกไว้นะครับ ฟางไว้แต่ฝั่งนี้ก็ผมก็เอาฟางปลูกไว้นะครับยางนา เขาก็เหี่ยวบ้างไม่เหี่ยวบ้างนะครับก็อันนี้แหละ คือปัญหามันจะเกิดขึ้น หลายๆพื้นที่นะครับ ที่ตามผมตาประมวลติดตามมากคือปัญหาคือไม่มีน้ำเติมนะครับ บางคนไม่มีทุนก็ โครงการสิ้นสุดก็หมดไปเลยนะครับก็มีต้นไม้ต้นไร่ตายไป แล้วก็ปล่อยทิ้งเป็นรกร้างไปเลยครับ ทุกวันนี้ก็มีหลายพื้นที่หลายเจ้านะครับ ที่ปล่อยทิ้ง โดยเฉพาะใกล้ๆบ้านผมนี่ก็มี ครับ โครงการขนาด1ไร่ แล้วก็3ไร่นะครับ5ไร่นะครับพี่น้อง นี่ คนไหนบ่มีทุนก็คือเรียบร้อยเลยครับปลูกต้นไม้ต้นไรไว้ปลูกต้นกล้วยต้นหยังไว้ก็คือเรียบร้อยครับไม่มีน้ำจะแห้งหมดนะครับยิ่งปีนี้นะครับยิ่งปีนี้ลำบากเลยครับพี่น้องอันนี้ ต้นไม้ผมนะครับแต่ใหญ่แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าพวกพะยูงพวกแคนาพวก ประดู่พวกนี้ถ้าใหญ่แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้คลองไส้ไก่ผมไม่รู้ว่าเป็นคลองลัดน้ำเลยพี่น้อง ปีนี้ปัญหาเกิดขึ้นกับผมแล้วครับ ปีที่แล้วน้ำไม่แห้งเพราะฝนมาไว แต่ปีนี้ แห้งหมดแล้วครับเพราะว่าผมไม่มีทุนที่จะเอาน้ำดันจากน้ำที่แบบ หนองสาธารณะที่มีอยู่นั้นแล้วก็ น้ำบาดาลผมก็มีอยู่ครับแต่ผมต้องใช้ทางฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นนะครับผมต้องลดฝั่งนู้นลดผลไม้พวกต้นไม้พวกทางนู้นนะครับ แล้วก็เอาไว้ให้วัวแล้วก็เติมลงสระนะครับสระก็แห้งนะครับปีนี้เพราะว่าวิกฤตมากๆเลยครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นบทเรียนที่ราคาแพงที่สุดนะครับสำหรับที่ ทำ นะครับ
ไปเมื่อนะ
นี่ละเพิ่นนะ จะนั่งอยู่พุ่นวะนะครับเพิ่นหลานชายเพิ่นมาถามนะครับ อยู่พุ่นละ อันนี้แหละครับผมจะมีปัญหามากๆคือถ้าคนไหนที่จะทำ โคกหนองนา โมเดลหรือว่า แบบว่าจะทำ ที่แบบว่าจะทำแบบของผมนะครับ ทำโคกหนองนาพี่น้องต้องคิดให้หนักแล้วก็มีทุน สำหรับคนที่ไม่มีทุนก็ จะเป็นลักษณะของแบบของตาประมวลนี่แหละครับพี่น้องเนาะ อันนี้ผมจะให้ดูนะครับ แห้งหมดแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ปีนี้วิกฤตมากๆนะครับวิกฤตมากๆเลยนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้แหละ ผมจะให้ดูบริบทนะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ลำบากเลยครับปีนี้ ก็อย่างว่าแล้วครับพี่น้องที่นี่ผมว่าผมดู ข่าวดูในที่เพิ่นออกมาหมู่พวกที่ลงคลิปมา ก็ประสบปัญหาแบบของตาประมวลนี่หลายคนอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่า ปัญหาคือไม่มีน้ำเติมนะครับ แล้วที่ใกล้ๆบ้านผมก็มีหลายคนอยู่ครับ หลายคนอยู่ที่ประสบปัญหาแบบของผมนะครับ ที่ไม่มีน้ำเติมแต่ของผมยังได้มีน้ำบาดาลอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมก็ใช้ทุกวัน แต่มันมาไกลปะเนี้ยมาไกลที่นี่ปีที่แล้วผมก็ตักน้ำในนี้รถนะครับ เพราะว่าฝนมาไวตั้งแต่ปีเดือนมีนา เมษาก็มีลงมาก็มันก็เติมมาเรื่อยก็เราก็ตัก มารถตัวนี้นะครับรถที่ ฝรั่งรถต้นยางพวกนี้นะครับ ก็ตักไข่พวกนี้นะครับนี่แหละ อันนี้ทุ่งนาครับเป็นบริบทที่แห้งแล้งมากๆนะครับ แห้งแล้งมากๆนะครับ ก็ไม่เป็นทั้งนั้นครับพี่น้องอยู่ได้แต่เราก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้นะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ แต่มันก็ต้องทำใจนะครับ แต่ก็ยังดีอยู่ก็เราเอาฟางปลูกไว้นะครับ ต้นฝรั่งนะเรา เอาฟางปลูกไว้ ก็จะเขียวอยู่นะครับพี่น้อง พอผมเอาเข้าแล้วผมก็ เอาฟางปกไว้เลยครับพี่น้องอันนี้ก็ดี แต่ตรงนู้นเราก็ต้องที่ต้นกล้วยนั่นนะ จะเสาอยู่ครับเพราะว่า พอต้นกล้วยนี่ก็มันมีลูกมีอะไรเนาะมันก็จะทำให้เสานิดหนึ่ง แต่ว่าฝั่งนู้นก็แห้งเหมือนกันนะครับ แห้งนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่น้องเนาะ ที่ได้รับชมนะครับผมก็จะ แบบว่าถ่ายคลิปให้พี่น้องดูนะครับเพราะว่าคนไหนที่จะ คิดว่าจะทำโคกหนองนาโมเดลนะครับพี่น้อง คุณต้อง นึกถึงน้ำเป็นหลักก่อนนะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่า ไอ้ โคกหนองนาโมเดลนี่หรือว่าของ พระเจ้าแผ่นดินที่ตรัสไว้ต้อง ไอ้น้ำเนี่ย นะครับน้ำจะมาก ครับ ในบรรดา20เนาะ ก็แบ่งออกเป็น แบบว่าเขาเพิ่นจะ ขุดสระ 10% เลยครับพี่น้อง คือ10ไร่เลยครับอย่างน้อย5ไร่นะครับพี่น้องเนาะอันนี้แต่ของเรานี้ แบบถ้าเป็นโคกหนองนาอย่างเช่น1ไร่ขึ้นไปเนี่ยเราต้องคิดให้หนักนะครับพี่น้องเนาะ อย่างของเราเมื่อนี่ขุดไว้แล้วก็ไม่มีน้ำเติมแล้วก็นี่ครับปัญหาจะเกิดแบบนี้นะครับ หลายๆพื้นที่นะครับผมไปเห็นมาแล้วครับไม่มีน้ำเติมนะครับ นี่แหละก็คนไหน ถ้าจะคิดจะทำนะครับต้องคิดให้หนักเรื่องน้ำนี่สำคัญปัจจัยหลักเลยครับ ทั้งนั้นเขาจึงบอกให้ขุดสระ ก่อนนะครับเนาะเอาพี่น้องผมจะทำคลิปดีๆมีสาระให้พี่น้องได้รับชมไปเนาะ อันนี้คลิปนี้ ผม มันเกิดปัญหากับผมนะครับพี่น้องผมก็เลยต้องเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับให้พี่น้องดูได้ชมนะครับพี่น้องนะครับครับก็ขอขอบคุณมากๆครับก็ขอจบคลิปไว้ตอนนี้ก่อนจะทำคลิปดีๆมีสาระให้พี่น้องได้รับชม เนาะไปอีกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ปัญหาอันนี้ยางนานะครับพี่น้องเนาะเอาตอนนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ